สวัสดีค่ะ ชาวตื่นรู้ การอยู่กับความรู้สึกถูกไม่มีใครเข้าใจ คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองให้ทุกคนเข้าใจ คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ความรู้สึกของคุณให้ใครยอมรับ บางความรู้สึกแค่เป็นอยู่ก็พอแล้ว คนที่เหมาะจะอยู่กับเราอาจไม่ใช่คนที่เข้าใจทุกอย่าง แต่คือคนที่เคารพความรู้สึกของเรา แม้จะไม่เข้าใจทั้งหมด ถ้าคุณกำลังฟังตอนนี้ ไม่ว่าจะด้วยหัวใจแบบไหน ขอให้รู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องเข้มแข็ง ไม่จำเป็นต้องคิดบวก และไม่ต้องรีบหายจากความรู้สึกใด ๆ เลย เปิดพื้นที่ปลอดภัย วันนี้ฉันอยากชวนคุณมานั่งอยู่กับประโยคหนึ่ง ประโยคที่ฟังดูเรียบง่าย แต่เจ็บลึกมาก ไม่มีใครเข้าใจเรา เป็นคนอื่นได้ แต่ไม่ใช่เรา บางทีแค่ได้ยินประโยคนี้ น้ำตาก็อาจจะไหล เพราะมันไปแตะความจริงบางอย่างที่เราเก็บไว้เงียบๆมานาน และถ้าวันนี้ยังไม่มีใครแบบนั้น ขอให้คุณเป็นคนนั้นให้ตัวเองก่อน ความโดดเดี่ยวที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงในชีวิตของเรา มีหลายครั้งที่เราพยายามอธิบายตัวเอง อธิบายความรู้สึก อธิบายเหตุผล อธิบายความเจ็บปวด แต่สุดท้ายเรากลับรู้สึกว่า เขาเข้าใจไม่ตรงกับที่เราเป็นเลย ไม่ใช่เพราะเขาไม่ดี ไม่ใช่เพราะเขาไม่ตั้งใจฟัง แต่เพราะเขาไม่ใช่เรา เขาไม่ได้อยู่ในร่างนี้ ไม่ได้ผ่านเหตุการณ์แบบนี้ ไม่ได้รู้สึกแบบนี้ในเวลานั้น และนั่นคือ ความจริงที่ยากจะยอมรับมาก แล้วทำไมเราถึงอยากให้คนอื่นเข้าใจเราเหลือเกิน เพราะลึกๆแล้วการถูกเข้าใจคือการถูกยืนยันว่า เรามีตัวตน เราสำคัญ ความรู้สึกของเรามีค่า เราอยากให้ใครสักคนพูดว่า ฉันเข้าใจเธอจริงๆ แล้วมันจะเหมือนมีใครมานั่งข้างๆ ในวันที่โลกหนักเกินไป แต่ความจริงคือ ไม่มีใครเข้าใจเราได้ทั้งหมด แม้แต่คนที่รักเรามากที่สุด และนี่ไม่ใช่เรื่องน่าเศร้า ถ้าเรามองมันด้วยมุมใหม่ ประโยคนี้ไม่ได้ทำร้ายเรา แต่มันปลดปล่อยเรา ไม่มีใครเข้าใจเราหนึ่ง เป็นคนอื่นได้ แต่ไม่ใช่เรา ประโยคนี้ไม่ได้บอกว่าเราโดดเดี่ยว แต่มันบอกว่า ประสบการณ์ชีวิตของเรามีประสบการณ์มาก ไม่มีใครเจ็บแทนเราได้ ไม่มีใครล้มแทนเราได้ และก็ไม่มีใครเติบโตแทนเราได้เช่นกัน การที่ไม่มีใครเข้าใจเรา 100%แปลว่า ชีวิตนี้เป็นของเราอย่างแท้จริง และบางที คนที่ควรเข้าใจเราให้มากที่สุด อาจไม่ใช่คนอื่น แต่คือตัวเราเอง วันที่เราเริ่มหันกลับมาเข้าใจตัวเอง ลองถามตัวเองเบาๆนะ ครั้งสุดท้ายที่คุณนั่งฟังความรู้สึกของตัวเองจริงๆ โดยไม่ตัดสิน โดยไม่เอาคนอื่นมาตัดสิน คือเมื่อไหร่ หลายครั้งที่เราน้อยใจคนอื่น ทั้งที่จริงๆ แล้ว เราเองก็ไม่เคยเข้าใจตัวเองเลย เราโกรธตัวเองที่อ่อนแอ เราเร่งตัวเองทั้งที่เหนื่อย เราเปรียบเทียบตัวเองทั้งที่เจ็บ ถ้าไม่มีใครเข้าใจเรา อย่างน้อย ขอให้เราอย่าเป็นคนที่ทอดทิ้งตัวเอง ก่อนจบคลิปนี้อยากฝากแง่คิด 5 ข้อให้คุณเก็บไว้เป็นพลังใจ 1. การที่ไม่มีใครเข้าใจเรา ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีค่า 2. คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนเข้าใจ เพื่อจะมีสิทธิ์การใช้ชีวิตของคุณ 3. ความโดดเดี่ยวไม่ใช่ศัตรูเสมอไป มันอาจเป็นพื้นที่ให้เราได้ยินเสียงใจตัวเอง 4. คนอื่นเข้าใจเราได้แค่ในขอบเขตของเขา และนั่นก็เพียงพอแล้ว 5. ถ้าวันนี้ไม่มีใครเข้าใจคุณ ขอให้คุณอย่าเลิกเข้าใจตัวเอง คุณไม่ได้แปลก คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่มีชีวิตเลือกที่จะกำหนดชีวิตตัวเองได้ และชีวิตเราก็จะเริ่มมีความสุข ขอบคุณที่ใช้เวลานี้อยู่กับใจตัวเอง
และเราขอเป็นพลังใจให้กับชาวตื่นรู้ไปด้วยกัน คุณมีค่ามากพอที่คู่ควรกับความสุข จงจริงใจกับตัวเองก่อนที่จะเห็นความจริงใจจากคนอื่น เราขอเป็นกำลังใจ เราจะมาเติมกำลังใจให้บ่อยๆนะคะ ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับคนที่กำลังเหนื่อยล้า สับสนทางจิตใจได้ฟัง เพื่อบอกเขาว่า ไม่มีใครเข้าใจเรา เป็นคนอื่นได้ แต่ไม่ใช่เรา
ไว้เจอคลิปหน้า ขอบคุณที่เข้ามาฟัง ขอบคุณค่ะ